เป็นวิดีโอ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ต้องตาต้องใจนะคะ ต้องตาพามาเที่ยวนาแห้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นชายแดน ชายแดนไทยลาวนะคะทุกคน นี่บ้านเหมืองแพร่ค่ะ ฝั่งโน้นน่ะจะเป็นลาวนะคะ แล้วก็ข้ามน้ำมานี่นะคะ ทุกคนต้องตาจะพามาให้ดูนี่ข้ามน้ำมาเดินข้ามสะพาน ข้ามสะพานไม้ไผ่เล็กๆนะคะ ตรงนู้นค่ะ แล้วก็เดินข้ามมานะคะ
นี่ก็เป็นนี้ก็
นี่นี่นี่ค่ะทุกคนดู นี่นะคะ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวค่ะ แล้วเขาก็จะขนของข้ามมาในวันพระนะคะ อันไหนที่เป็นวันพระก็ก็จะข้ามมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสะพานไม้ไผ่เล็กๆค่ะ และฝั่งนี้เป็นฝั่งไทย ฝั่งโน้นเป็นฝั่งลาวนะคะ ทุกคนนู่น ฝั่งลาวค่ะ เป็นร่องน้ำเล็กๆขั้นกลางนะคะ บางคนก็เดินเดินข้ามมาก็ได้ค่ะเนี่ย นี่กระหล่ำปีเห็นไหมนี่กระหล่ำปีหัวใหญ่ๆทุกคน นี่กระหล่ำปีหัวใหญ่มาก สวยมากๆค่ะ
เดินมานิดหน่อยเนาะ
นี่ค่ะ บ้านนาแห้วนะคะนี่ค่ะทุกคน บ้านนาแห้ว สวยนะคะ